สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการเข้าใช้งานของแอป Hangout กันนะคะ แอป Hangout นะคะคือแอป วิดีโอคอลหรือว่าการพูดคุยการสนทนาโทรนะคะ หรือว่ามีความสามารถเหมือนกันกับ Line เลยนะคะ Line Facebook นะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของแอปตัว Hangout กันนะคะอันดับแรกนะคะเข้ามาที่ Google Play Store นะคะแล้วก็พิมพ์ไปว่า Hangout นะคะ หน้าตาของ Hangout ก็จะเป็นตัวนี้นะคะแล้วเริ่มทำการเปิดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือแทนก็ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วนะคะ เราจะลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรหรือว่าอีเมลก็ได้นะคะ ลงทะเบียนไม่ยากเลยค่ะ อันนี้คือหน้าของตัว Hangout นะคะ คือตอนนี้ยังไม่มีการสนทนาใด ๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เพิ่มเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัว Hangout กันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูที่โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์อันนี้ก็คือเป็นชื่อเราแล้วก็อีเมลของเรานะคะ สถานะนะคะ ก็จะเป็นแชร์สาธารณะของคุณก็คือมันจะมีเป็นสาธารณะหรือว่าเฉพาะเพื่อนหรือว่า อันนี้ก็จะเป็นปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวก็คือถ้าหากเราประชุมอยู่หรือว่าทำธุระที่สำคัญนะคะแล้วก็ใช้ตัวการปิดแจ้งเตือนชั่วคราวได้ค่ะ ส่วนคำเชิญก็คือคนที่เชิญไว้นะคะ ก็คือเพื่อนคนที่เราเชิญค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเชิญนะคะ เก็บไว้แล้วก็คือการเก็บข้อความบทสนทนากันนะคะมาดูการตั้งค่าค่ะ การตั้งค่านะคะก็จะเป็นตั้งค่าทั่วไปหรือว่าตั้งค่าบัญชี แล้วก็สามารถเพิ่มบัญชีอื่นได้ด้วยนะคะ ความช่วยเหลือและความคิดเห็นมันก็จะเป็นเกี่ยวกับความช่วยเหลือนะคะ ให้เราสามารถช่วยเหลือได้ อันนี้ก็คือเหมือนเราส่งความช่วยเหลือไปให้เขาอะค่ะ ก็คือเริ่ม Hangout ค้นหาข้อมูลติดต่อของผู้อื่นใน Hangout เปลี่ยน status และโปรไฟล์ บล็อกรายงานหรือไม่สนใจผู้ใช้ ลบหรือปิดประวัติข้อความก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็นโยบายความเป็นส่วนตัว ก็คือเหมือนมันเป็นเหมือนการเรียกดูนโยบายความเป็นส่วนตัวค่ะว่ามีอันไหนเป็นส่วนตัวบ้างนะคะอันนี้ก็คือวิดีโอนะคะ นโยบายโปรแกรมก็จะเป็นนโยบายเกี่ยวกับของโปรแกรมตัว Hangout นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อกำหนดในการให้บริการก็คือ ข้อกำหนดก็ตามตัวเลยค่ะ ข้อกำหนดในแต่ละอย่างนะคะ อันนี้ก็คือ กดตรงเลขบวกนะ มันจะบอกว่า Hangout วิดีโอใหม่ หรือว่าสนทนาใหม่ ถ้าหากเรา มีการสนทนาใหม่อันนี้ก็คือ เราต้องการสนทนานะคะ เราก็สามารถ พิมพ์ชื่ออีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เชิญเพื่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวลองเชิญ ลองใส่เบอร์ เดี๋ยวลองเชิญแม่ดูนะคะ ส่งเป็น SMS ไป อันนี้ก็คือเราจะมาแชร์กัน Hangout ดีกว่านะคะ แล้วก็มันจะเป็นลิงก์ให้เราเข้าไปนะคะ แล้วก็กดส่ง แต่อันนี้จะไม่ส่งนะคะ วิดีโอคอลก็เหมือนกันค่ะ สามารถสนทนาเป็นการโทรได้ด้วยนะคะ แบบปิดกล้องค่ะ ส่วนตัว หลักๆก็คือความโดดเด่นของแอปตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถ Hangout หรือว่าวิดีโอคอลกับเพื่อนหลายๆคนได้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ Facebook แล้วก็ LINE เลย แต่สามารถวิดีโอคอลได้เยอะกว่าพวกนั้นนะคะ ก็คือ เหมือนเป็นการประชุมนะคะ ประชุมกันร่วมงานกันอะไรประมาณแบบ ประชุมผู้บริหารหรือว่าพนักงานโดยการใช้การ Hangout กันนะคะ แล้วก็การสนทนานี้สามารถสนทนาเป็นกลุ่ม เป็นการเป็นกลุ่มหรือว่าการตั้งค่าเป็นกลุ่ม สามารถ เรียกเพื่อนๆทุกคนเข้ามาในกลุ่มได้นะคะ ก็เหมือน การสนทนาทั่วไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปตัวนี้นะคะ ก็ คิดว่าน่าจะให้ความรู้กับเพื่อนๆได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่คือ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สามารถเปิด การ สนทนาหรือว่าวิธีการวิดีโอคอลให้เพื่อนๆดูได้นะคะสำหรับ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ